วันนี้ผมจะมาเล่น Tulen offlane นะครับ ผมบอกเลยว่า Tulen ตัวเนี้ยไปป่ากลางได้นะครับ
นี่เลย
Thunderbolt
ผมบอกเลยนะเล่นเกมนานๆเนี่ยมันต้องมีอาการปวดเมื่อยกันบ้างนะครับมันต้องมีแบบยืดเส้นยืดสายกันหน่อยแถมตอนนี้เนี่ยซูเปอร์สปอร์ตนะครับมี 60 Day Challenge นะสนับสนุนการออกกำลังกายนะแล้วก็ใครที่อยากจะได้อุปกรณ์การออกกำลังกายดีๆนะคุณจะไปซื้อหน้าร้านซูเปอร์สปอร์ตก็ได้หรือเข้าเว็บไซต์ supersport.co.th นะครับหรือ add ไลน์ @supersport ไปซื้ออุปกรณ์ดีๆมาออกกำลังกายกันได้นะครับผม เวลาออกกำลังกายเนี่ยผมบอกให้ ร่างกายแข็งแรงสมองโปร่งใสเล่นเกมเก่งรู้หรือเปล่าไปเดี๋ยวไปเล่นเกมกัน
เรียบร้อยเพพร้อมฟิตปังผมบอกเลยไอ้จริงๆเล่นนานเนี่ยผมปวดอย่างนี้นะเพราะว่าโทรศัพท์ผมถือนี่ไงถือหนึ่งเครื่องใช่ไหมแล้วถือเนี่ยมือข้างเนี้ยผมจะแบบเจ็บมากเวลา stream นะครับต้องออกกำลังกายบ่อยๆวันนี้นะครับผมมีตัวละครมาเล่นนะครับเป็นตัวละครสุดโกงประจำ patch นะครับผมบอกเลยว่าตัวละครเนี่ยเริ่มโดนแบนกันแล้วใน rank สูงๆนะก็คือ Tulen นะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Tulen offlane นะครับ ผมบอกเลยว่า Tulen ตัวเนี้ยไปป่ากลางได้นะครับแล้วก็ป่าเก่งมาก item ป่านะครับเซตนี้โกงมากโดยเฉพาะไอ้เจ้ารองเท้าเจาะเกาะเวทเนี่ยเกมนำๆไงคุณเร่งมาถ้าเกมแบบอยากฟาร์มหน่อยก็เอา Blessing มาฟาร์มนะครับหรือว่าถ้าเจอแท้งหน่อยก็เอาอาโกนี่มานะครับสลับของก็อยู่ไม่กี่อย่างนะครับถ้าจะไปกลางก็เลยแบบเนี้ยประมาณนี้เลยไปกลางนะครับก็สลับ Blessing ได้หรือเห็นเขาออกกันเวทมาคุณก็ขึ้น Staff of Nu ไว้หน่อยเจอแท้งเยอะก็ขึ้นอาโกนี่ไว้หน่อยประมาณนี้ครับแต่วันนี้เนี่ยผมจะเอามาเล่นในตำแหน่ง offlane นะครับเพราะว่าเจ้า Tulen เนี่ยสามารถเจอกับ florentino ได้เหมือนเห็นคุณเห็นในปกแล้วแหละ Tulen ปะทะ florentino offlane ไปชมกันครับ จะบอกให้ว่า patch นี้นะครับ Tulen เนี่ยไม่ว่าจะเอาเข้าป่าหรือเลนกลางนะครับเป็นที่นิยมอย่างมากคุณจะเห็นได้เลยว่าสตรีมเมอร์หลายคนเนี่ยจะเอา Tulen เข้าป่าเข้ากลางอะไรเงี้ยเพราะว่าแม่งเก่งต้นเกมกลางเกม late game มันแรงผิดหูผิดตาผิดมนุษย์ผิดมานาน
กลางหา
ดูครับเห็นไหม
ได้บูครับได้บูครับ
Tulen ที่สามารถชนะ florentino ได้นะครับ
Nice.
เนี่ยขวา
คุณจะเก่งแค่ไหนถ้าคุณเจอไฟฟ้าไปคุณจะโดนดู
แม่หนีก่อน
ครับไปฮะนี่วิธีชนะ florentino ฮะคุณยืนคำคลิปอย่างนี้
ได้แดงได้แดง
ได้สองวับไป
นี่เป็นไง นี่ทำอย่างนี้ สวยสวยสวยได้แดง เห็นไหม florentino แพ้ Tulen อันนี้ในซ้อมนะครับเราถึงจะได้เห็นกันบ่อยๆนะครับผมแต่ในแข่งผมยังไม่ค่อยได้เห็นนะ สรรหาไหมสรรหาทำไหม แต่สู้ได้
พี่ ปัน
มานามิกหมดมานามิกหมด
อ้าว ฟลเรน
เฮ้ย
แม่นยังวะตันแม่นยังวะ
ฟอร์เรนนะครับ ฟอร์เรนมาเดินทำเกมนะครับ
พี่มิก
ทำอะไรเจ็บไหม อ้าวไป ขอ
ไหลดิพี่ไหลไหลมัน
เฮ้ยรอด
โอ้โห
โอ้ยขอเอาชีวิตรอดขอชีวิตรอดก่อน
ผมช่วยไม่ได้อ่ะ สวย
โอเคผมทำเว็บก่อนนะครับ
ไอ้อ้วนนี้ ไอ้โฟตันแม่นตันแม่นยังวะ
ฟางฟ้าอยู่
อ่ะ
โค้ชกดออโต้อะ
มา
บอกเลย
หาตายแล้วโฟ
มีอีกซี่มัน
บน
ผมไปวิ่ง
เฮ้ยท่าอะไรวะ ได้
อะไรครับ เราไม่ควรเล่น
ขึ้นไปปิด
ไว้
ไม่ได้ขึ้นไป
จื้อ
ขึ้นไป
พี่ยังรอดอยู่พี่ยังรอดอยู่วิเพลงกระโดดซวบซกหน้ากูไปแล้ว
ไอ้โฟตันแม่นเกินเนาะ
ไปดู florentino ครับผมบอกให้ว่า ลาก่อนฟอเรนทั้งหลาย
เฮ้ย
อะไรนะ
ใกล้
เนี่ยมาดิเนี่ย
สีแล้วนะเว้ยสีแล้วนะเว้ย
นี่เลย
เป็นไงเป็นไง ตูเลน
คอมโบ
ปะทะ florentino
อุ้ย โอ้ยแค่แม่นเลย
ไอ้มันปล่อยนกไปแล้วนะปล่อยนกพิราบไปแล้วนะ
บ่อน้ำมันด้วย
สวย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  ชิแก๊กจะตายได้บนอีกได้บนได้บน หามดิหามดิ เพื่อนเราอะเพื่อนเราอะ เพื่อนเราเพื่อนเราเฮ้ยเพนตายแทนหน่อย
โอ้โห โอ้โหลักช็อตด้วย โอ้แล้วดูสิ
กูตันแล้วนะเว้ย
ไม่ตายมันไม่ไหลอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเลย
เอามันเอามันเอามัน
ทันเดอร์เบิร์ดแทนเฮ้ย เอา มันเหลี่ยมเยอะ
โดนอะไรตายอ่ะ
นกตีไอ้เนี่ยตี เฮ้ยเอา หลบเหี้ย
ไม่มีล้าง เย็น
เฉยเอามิกเก็บบ้านมิก ไป
ทันเดอร์เบิร์ด นักกล้าม นี่ผมบอกแล้วมีอุปกรณ์ดีกล้ามมันก็ใหญ่กล้ามใหญ่ skill ก็แรงอย่าลืมไปสั่งซื้อกันนะครับ
หืม
ซูเปอร์สปอร์ตไง เนี่ยที่อ้าวเห็นกูแรงๆอย่างนี้นี่กูออกกำลังกายมานะสุขภาพดี skill กูก็แรงเพราะว่าได้อุปกรณ์ดีจากซูเปอร์สปอร์ต งานเพื่อนงงไปเลยเพื่อนงงไปเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็ไม่บอกว่าออกกำลังกาย
ออกกำลังกายนี่เอาหน่อยเอาหน่อยหน่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาซื้อก่อนเดี๋ยว
add ไลน์ไปเลย add ไลน์ไปเลย
เกมมันติดแล้ว
หาหน่อยดิหาโจทย์หน่อยดิ
ไม่มาแน่
มีใครอยากจะวัดกล้ามกับกูไหม ไม่โฟตัสแม่งจังวะ
โคตรแม่น
เฮ้ย
ว้าวหลบได้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเฟิร์สช่วยหน่อย
เฮ้ยโดน
เอ้ยสี่ละ
ไอ้เฟิร์สช่วยหน่อย
นี่มาไงอะ
เดี๋ยวรอก่อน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 
ไปก่อเด้งเฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ไอ้นี่โปร
โอ้โห โอ้โห
ดึงดื้อ
ดึงดื้อ น่าสนใจนะเนี่ย ตัวน่าสนใจเนี่ยตัวดึงดูด
เปี้ยง เฮ้ย ปะป๊อบยิงผม What the fuck นิ่งไว้นิ่งไว้ไม่ได้มันเอา dark ไม่เอา dark เฮ้ยมันเอา dark
บอกจะแบบตับเลี้ยบนไง
วันหนึ่งเวฟ
ตัวเดียวตับ
เข้าไปเข้าไป มันเอาเปล่าไม่เอาเฮ้ยไม่เอาได้ไงวะแม่งเล่นเป็นปะวะ
ดึงดูดดึงดูด
ดึงดูดดึงดูด
ไม่มีล้างเหรอ
โอ้
โอ้โห มันอยู่ในเหลี่ยมขื่อไปไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ยไม่ตายเฮ้ยชิบ แอนติไม่ตาย
ไป เป็นรอสวน
ฆ่ามันฆ่ามันก่อนฆ่ามันก่อน objection อย่าเพิ่งตีอย่าตีหมดอย่าตีหมด
เอาอีก เฮ้ย ช่างไม่ได้ดิ
โอ้โห
พอเลยพอเลย รีเลือดก่อน
ใช่
โอเคครับผมชิ้นต่อไปครับผมจะออกเป็น Staff of Nu นะครับฝั่งนู้นไม่ค่อยมีกันเวทนะครับยังไงก็โดนช็อตเดียวตายเลยช็อตเดียวแล้วกันติตายเลยมาโฟร์พากูไปคุมพลังไม่อยู่
Energy ต้องมา ไปเลยเฮ้ยทุเรนเอาหน่อย
ไม่ไหวแล้ว รอได้ Staff of Nu ก่อนผม test พลังเฉย
มาถ่ายมาถ่ายมา
ดูและดูจากสถานการณ์และยังต้องใช้เจาะเกาะเวทอีกสักน้อย มาฮะไป
อ่า
มิกโดนตันมิกโดนติมิกโดนติอย่ามันเข้ามาหามิกล้ำสุดไม่เก็บทรง โอเค
เลือดเต็มคนเดียวนะไม่ลุย โอ้ยโอ้ยโอ้ย แรงทุเรนก็แรง
เหี้ย
ไอ้คิกซี่ตายเลย
เอาไฟฟ้าแซนโว
คิกซี่ตายเลยอะทีเดียว ที่ตายเลยทีเดียว อ่ะโอ้
ไม่หนุ่ม
อุ้ยแรงเลยเปล่า
ไอ้คิกซี่อ่ะตาย
เฮ้ยอะไรอ่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แค่ช็อตก็ตายแล้ว
จบแล้ว โอ้ไม่สุดเลยว่ะ ไม่สุดเลยโอ้ถ้าได้ไฟนั้นไปแม่งยาวเลยน่าจะประมาณเกือบ20 คิวได้ อ่ะก็อันนี้คือความรับเกมนะครับผมของเจ้าตูเลนนะครับสามารถไป offlane ได้แล้วก็ สามารถชนะ florentino ได้ ไปแล้วทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับอ้อแล้วก็อย่าลืมนะครับออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับผมแหมเวลามีอาการปวดเมื่อยเนี่ยมันเป็นธรรมดานะครับอย่าลืมยืดเส้นยืดสายกันหน่อยนะครับผมอ่ะก็ใครที่อยากได้อุปกรณ์ดีๆคุณภาพดีๆแล้วก็มีโปรโมชั่นถูกๆอะไรเงี้ยเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับซุปเปอร์สปอร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็น ซื้อหน้าร้านหรือว่าผ่านเว็บไซต์หรือ add ไลน์เข้าไปก็ได้นะครับ add ไลน์ซุปเปอร์สปอร์ตนะครับผมก็ช็อปเพลินๆไม่ต่างกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสุขภาพก็สำคัญเช่นกันนะครับไปทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ